และนี่คือหนึ่งเหตุการณ์ที่ทุกคนที่เล่น RoV จะต้องเคยเจอนะครับ เล่นเล่นอยู่อยู่ดีพอจะจบปุ๊บไม่รู้เป็นอะไรชอบมาพิมพ์ด่าตอนจบ แอคอะไร โอ้โห ดูโดนด่าอีกแล้ว ของก็เต็มตัวแล้วมันจะมาไม่แรงโย่ ย้อน เอาหน่อยย้อน เอาหน่อย เอาหน่อยฮึบ ย้อนขยับเข้าไปหน่อยเพื่อนเล่นอยู่ฮึบ โอ้ โอ้ย วันนี้ซานต้าจะไม่โมโหนะครับผม อันนี้ซานต้าจะไม่ด่าใครแล้ว นะครับแหม ซานต้าจะเป็นซานต้าที่ใจดีและจริงใจนะวันนี้นะ แอคอะไร โอ้โห ดูโดนด่าอีกแล้ว โอ้ย ซานต้าโดนด่าทะเลอด้วย โอ้โดนด่าเฉย อะไรวะยอนมันทำไมหญิงไม่แรงได้ยังไงวะ มันปากแซบทำไมครับเนี่ย แต่คนทำผิดก็ต้องโดนลงโทษนะครับ กดมาเกมถัดไปเราก็มาเจอตี้เดิมอีกแล้วครับ แล้วก็ใส่คืนเต็มที่เลย แปะเรียบร้อย แอคเหรอ เมื่อกี้หนูแอคกันเหรอ แอดเงียบไปเลยอ่ะ เงียบไปเลยว่ะมันแบนแชทผมหมอ ติดคอนเทนต์ที่เดิมหรอ ใช่เหรอ เฮ้ยใช่นี่หว่า เนี่ยเมื่อกี้มันปากดีอ่ะ โหแล้วกูเป็นยอนด้วยแม่งเอ้ยกูจะไปทำอะไรมากกว่านี้ เปล่านะเปล่านะหาอะไรกูเห็นอยู่ปากดีเฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย 2-0ครับตอนนี้ เฮ้ยโอ้โหแค่อาการ โห โห โหย ไม่ดีเลยครับ จังหวะแก๊งจังหวะนี้ถือว่าไม่ดีเลยนะครับน้องเคอาการ เพราะว่ามันเป็นแวนครับแล้วเราเป็นนาคอส แถมตัวที่เรามาแก๊งเนี่ยมันเป็นยอนด้วยครับมันเลยไม่เหมาะกับการมาแก๊งครับ ครั้งหน้าต้องปรับปรุงหน่อยนะครับน้องนาคอส เจอตี้ใหม่กูแล้ว ปากแซบบอ ปุบว่ะ เมื่อกี้มันพิมพ์ครับผมพิมพ์ไปก่อนนะ อ้าวทำไมเมื่อกี้อีกฝั่งมันพิมพ์เสลอได้ทำไมผมพิมพ์ไม่ได้อะ
มันพิมพ์สั้นมากสั้น
เสลออย่างนี้แล้วกัน เสลอ ถ้าแพ้ตานี้ก็เตรียมอ่านข้อความ36บรรทัดเลยครับ โอ้ เตรียมไปนะครับน้องๆผมเปิดให้แล้ว ผมเปิด มันจะได้ดุดัน ปากแจ๋วใส่ไปแล้ว เห็นครับผมอย่ามาเนียนไม่ชอบ ไม่ไหวว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แตกก่อนเลยว่ะ ใจเย็นใจเย็น นี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราต้องบวกเขานะฮะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โดนไปดิ โดนไปดิ โดนไป โดนไปแข็งเหรอฮะเอ็งแข็งเหรอ ฮะ เฮ้ยโอ้โห แล้วปากดีไปแล้วด้วยวิ่งทีครับผม ปึ๊บอาบัง ปากแซบไปแล้วต้องหนีหน่อยครับผม แล้วก็ถอยมาตั้งหลักเล็กน้อย ตัวเล่นอย่างง่ายเลยบอกเลยยอนน่ะ ง่ายสุดในบรรดา carry และเมื่อกี้ยอนมันล่อไปกี่ตัว8ตัว ฟิวมัฟฟินขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจสุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 300,000 คนสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงโปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลดสำหรับคนดูช่องพี่มัฟเพียงกรอก Code มัฟฟินนำไปใช้ลดเพิ่มได้อีกเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นอย่าลืมใช้ Code มัฟฟินกันเยอะนะครับพ่อมดจะได้สปอนมัฟต่อไปยาวๆอันนี้สำคัญสุดเลยขอปากเจ๋วก่อนครับ เมื่อกี้ตอนแรกเกมเรานำครับแล้วพอเกมเขากลับมาได้3ทางเขาพิมพ์ด่าทีมเรายับเลยครับเดี๋ยวผมจะส่งคลิปนี้ให้การีน่าครับแบนให้หมดเลยครับคนพวกนี้ เมื่อกี้มันพิมพ์แบบนี้เลยครับทุกคนมันพิมพ์แบบนี้เลยตอนที่ป้อมจะแตกนะครับ นี่เลยแบบนี้เลยครับอันนี้ผมทำให้ดูเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าเมื่อกี้เขาทำอะไรกับเราไว้ อันนี้ไม่ใช่ตัวตนของผมเลยจริงๆตัวตนผมไม่ใช่คนแบบนี้ ผมแค่ทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆ ไปหวานโอ้ย ฟิกเกอร์นี่ไงมาดิเอาดิเอาดิมาดิเอา มาดิเอา มั่วมั่วเฮ้ยขวางหน่อยโอ้ มาดิมาดิสวนหมดอะมาดิ จับสวยมาก จับสวยมากจับสวยมากจับมั่วจับมั่ว เว็บ นี่ไม่ใช่ตัวตนของผมเลยนะครับ แต่ผมแค่ทำให้ดูตัวอย่าง โธ่ ยอนเมื่อกี้แม่งโยนไง เจอยอนผมมันไม่ไหวกับผมหรอก เฮ้ย ปากแซบหรอปากแซบหรอ ทรมานมันเราจะไม่จบจนกว่ามันจะกดยอมแพ้ นะ เราจะไม่จบบ้านนะครับ มันทำพวกเราก่อน มาดิมาดิกูสวนไม่หนีด้วยทำไมอ่ะไม่หนีไงทำไม ไม่มีหนีครับระดับนี้ไม่มีหนี เฮ้ย รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ไม่มีหนีจ้ะ รุ่นใหญ่เขามีแต่สวนอย่างเดียว ไม่มีหนีครับรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ พี่อะรุ่นใหญ่แล้วน้อง ไม่กล้าแซบเลยเว้ย เฮ้ยโหแหลมเฮ้ยแหลมชิบหายแล้วไปไม่เอาไม่รอด ไม่มีทางออกแล้วกูหมดแล้ว toxic toxic นี่ไม่ใช่ตัวตนของผมเลยนะครับแต่ผมแค่ทำให้ดูตัวอย่าง เต็มหัวอุ้ย มาดิ มาดิน้องอุ้ยโอ้โห แตก เรียบร้อย ที่ใส่หมดอาบังมานี่เมื่อกี้ปากดีเหรอมึงอะ เมื่อกี้ปากดีเหรอ ปากแซ่บเหรอ นี่มีคนป่ะ สามทางสามทาง จืบลูด ลูด ลูโอ้ย โอเค สามทางครับทรมานไหมครับผม แต่ถ้าผมตายนี่มันก็อาจจะจบได้นะเนี่ย เฮ้ยเกมมีระบบนี้ไว้ทำบ้าอะไรวะ คนกำลัง toxic คืน <laughs> เวลาถ้าเขากดแบนแชทคือมันจะแบนทั้งทีมเลยเหรออีกฝั่งก็จะไม่เห็นแชทผมเลยเหรอ เฮ้ยชิ เฮ้ยโอ้โหหลายทาง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อะไร อะไรหนุ่มอะไรโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ลูดไปนี่ไง ไม่เป็นไรสบายเชื่อผม แปะเรียบร้อย แอคเหรอเมื่อกี้หนูแอคกันเหรอหนูแอคเหรอ พวกปากแซบมันต้องโดนแบบนี้ แอดเงียบไปเลยอ่ะเดี๋ยวนะ เงียบจังเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
มันเงียบไปเลยว่ะมันแบนแชทผมหมอ เฮ้ย อะไรอะไร เฮ้ยอ้าวมันไม่ได้แบนนี่มันพิมพ์อยู่โอ๊ย อะไรวะ มันพิมพ์อะไรวะทุกคน เสมอเหรอ นี่ไงกูเจอมันบอกเสมออยู่ นี่กูเอาสัตว์เอาไม่ใช่เอาสัตว์เอาสุด กูเอาสุดเอาสุดเอาสุดไอ้ลูกเจี๊ยบ มึงก็เป็นแค่ลูกเจี๊ยบเท่านั้นแหละ ผมจะท้ามันอยู่ นี่โดนแน่ มาดิ อะไรวะ พิมพ์อะไรวะน้องพิมพ์ดีๆดิอ่านไม่รู้เรื่อง แอด เย้ เอาเว้ยเฮ้ยทุกคนผมมีเรื่องว่ะทุกคนต้องช่วยผมด้วยนะผมจะมีเรื่องแล้วว่ะทุกคน <laughs> ทุกคนแม่งคนจริงว่ะแม่งจะล่อกูจริงนะเนี่ย กะว่าพิมพ์ไปแล้วมันจะกลัวใช่ไหมคนจริงว่ะ ทุกคนถ้าผมมีเรื่องทุกคนต้องอย่าทิ้งผมนะ อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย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 ทุกคนอย่าทิ้งกูเดินกลับเข้าไปอย่าทิ้งกูจี โอ้โหนั่นนะเดินค้ำให้ผมหน่อยผมสวนได้หมดเลย เฮ้ยชี้หายแล้วเราปากดีปึ๊บ ทุกคนต้องช่วยผมนะถ้าผมมีเรื่องอ่ะต้องปกป้องผมนะ นี่ เฮ้ยเรามีคนตั้งกี่คน300-400 คนช่วยๆกันนะครับมัน toxic ก่อนครับทุกคนผมเอ้ยอย่าไปตีป้อมมันโอ้โห เดี๋ยวลองสร้างห้อง rematch นึกว่าจะแน่วะโถเป็นไงเจอลูกเพจกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้ามีเรื่องบอกผมนะเดี๋ยวผมขออยู่ข้างหลังๆหน่อยแล้วกันผมไม่ค่อยสู้คนเท่าไหร่ ผมก็กะว่าผมพิมพ์ไปแบบนักเลงนักเลงแล้วมันจะกลัวไงแม่งสู้อ่ะไม่ไหวไม่ไหว <laughs> แต่เรื่องมันไม่จบนะครับเพราะเราแค่เสมอกัน1-1เลยจะต้องมาสร้างห้องบวกกัน 5-5 ในเกมที่3เกมมันจะปั่นขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับตัวไหนมันพิมพ์วะนึกว่าตึง เจี้ย ไม่เอาดีกว่า ไม่ดีไม่ดี <laughs> เฮ้ยเชี่ยไม่เอาจริงว่ะเชี่ยไม่เอาจริงว่ะเชี่ยชิบหายแล้วเพื่อน เชี่ยไม่เอาจริงว่ะ เฮ้ยคุณการให้เปลี่ยนรูปไปเชี่ยเดี๋ยวแม่งตามมึงดูรูปมันดิ เชี่ยน่ากลัว ไม่หานะเว้ย เชี่ยนู้นไม่น่ากลัวจัด มาดิวะนี่ โอ้โหเชี่ยแต่ละคน เชี่ย ไม่เกี่ยวครับอันนี้ไม่ผมไม่เกี่ยวผมไม่เคยปากดี ลูกเพจบอกให้ผมทำ ผมไม่เกี่ยวนะผมบอกเลยผมไม่รู้เรื่องเลยไอคน donate อะ donate มาให้พิมพ์อะ ไม่รู้ไม่เกี่ยวครับผมรีบเปลี่ยนรูปหนีเลยนะที่ชื่อกงชื่อกิวมึงเอาออกเลยนะเดี๋ยวแม่งมาตามตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยศักดิ์ศรี เดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนชื่อเพจนะครับทุกคนก็ฝากติดตามเพจใหม่ด้วยนะฮะ ถ้าพี่ฝั่งตรงข้ามดูอยู่ผมปากดีไปงั้นนะพี่นะ มันเป็นคอนเทนต์พี่ผมเป็นสตรีมเมอร์มันก็ต้องคอนเทนต์ตัวตนจริงๆผมไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกพี่ก็รู้อยู่ นี่คือเกมตัดสินนะครับเราเสมอเขาไป1-1นี่คือเกมตัดสินเฮ้ยเอาเฟนิกซ์เฟนิกซ์ดีกว่าเฟนิกซ์เฟนิกซ์เฟนิกซ์ดีกว่า เฟนิกซ์เฟนิกซ์เพื่อน กดไปเลย กดเลย
ตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เจอคนจริงครับเดี๋ยวผมพูดพี่กับเขาดีๆก่อนครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เกมตัดสินครับพี่ นี่ไงพูดเพราะ มีราคาไหมโอ้ย
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
เฮ้ย10,000ไปครับผมเปิดไปนะ อุ้ยสวยแล้ว มันห้าวจังวะเฮ้ยฝั่งมันเป็นนักแข่งไงเนี่ยเฮ้ยช่วยๆกันด้วยนะครับผมเปิดไปแล้วนะครับผม ช่วยกันด้วยนะครับช่วยกันนะคนละ100-200นะช่วยกันนะครับผม มั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อยเว้ยอยู่กับสตรีมเมอร์โนหนึ่งของวงการ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปึ๊บ ปึ๊บอาบังอาบังโดนไปก่อนโดนไปก่อน ไหวไหว ออกตัวไปก่อนครับเวลาทุบส้นตีนมามันได้โดนเบาๆหน่อยนึง มึงเพิ่งโหลดเกมมาไหลพวกโง่นะแหม กล้ามาเปิด55กับกู ไอ้พวกคอนต้นมึงเจออดีตกอกูแน่นี่ โอ้โห ผนิตง่ายๆ โอ้โห ตายตายตายอย่างนี้ตาย ตายกันหมด <coughs> ค่าต้นคิดมาด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมไม่รู้เรื่อง ปึ๊บ ปึ๊บ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้อะไรครับเนี่ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปรับเลนหน่อย โอ้ เอาหน่อยเว้ย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
<laughs> เหมือนพี่เพิ่งโหลดเกมกันมาเลยอะครับอันนี้เพิ่งหัดเล่นกันเหรอครับเนี่ย ว้า เพิ่งหัดเล่นกันเหรอครับ
Has destroyed a tower.
Ultimate.
<laughs> แม่จริงๆเลยเจีย เลิกโดเนทมาให้พิมพ์อะไรแบบนี้ได้แล้วครับพอครับผม โอเคเหมือนเพื่อนจะไม่ได้ฟังเราเลยอ่ะเราไม่จำเป็นต้องรีบมันเป็นแวนครับผมว้าบนเลยอ้อยอะว้าบนเอ้ยไม่ใช่อ้อยใครวะ ฉีฉีครับ มันก็แค่เกมอ่ะพี่เขาไม่ซีเรียสหรอกมั้งผมว่า ใช่ไหมวะ เองว่าเขาจะซีเรียสป่าวะ <laughs> มันเป็นสีสันครับน้องๆนะเราปากแซบมันก็รู้ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ แต่เหมือนอีกฝั่งเขาเพิ่งโหลดเกมมาเลยครับอันนี้เพิ่งหัดกันเหรอฮะเนี่ย <laughs> โอ้ ดูเหมือนเพิ่งหัดเล่นกันเลยครับ
You have defeated an enemy.
โอ้งง
Destroyed a tower. Double kill. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยจริงๆเลยจ้ะ ไม่ยอมศึกษาจากช่อง KR Muffin น่ะเขาสอนเวลาเขาเล่น อันนี้เหมือนเดินแบบงงๆอ่ะ มันจะชอบอย่างนี้ครับ ไม่ชอบเลยจริงๆ เขาปากดีใส่เราครับทุกคนเราไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้วทุกคนก็รู้จักผมอยู่ รู้จักกันอีกฝั่งรู้จักกันนะครับ ว่า ว่าออกตัวไปก่อนดีกว่าว่ามัน เงียบๆแล้วมันเหมือนเขาดูเงียบๆแล้วเขาดูจริงจังว่ะมันไม่ค่อยโอเคแล้ว ขอโทษนะคะ <laughs> ไม่โกรธเราหรอกมั้งเขาน่าจะรู้อยู่พิมพ์สนุกสนุกอ่ะ ใช่ไหมวะ อุ้ย ไม่โกรธหรอกมั้ง ผมคิดว่านะ ไม่น่าหรอกคนเล่น RoV เป็นคนใจเย็นจะตาย
Your team has destroyed a tower.
คนไทยด้วยกัน ยังมีเรื่องกันเลยครับ ยังอยู่ โอเคครับพี่ชาย ดับอยู่ อ๋อ สนิทกันนะโถ ไม่ได้เป็นศัตรูกันครับผม นี่เดี๋ยวไปเจอตามงานเกมก็กอดกันเหมือนเดิมอ่ะ มั้ง <laughs> มั้ง ผมน่าจะหยุดไปงานเกมสักพักหนึ่งอะช่วงนี้จะไม่ค่อยสะดวกอาจจะติด stream ครับผม ติดงาน stream ไม่น่าจะค่อยได้ไปนะมีงานอะไรก็ ใครรู้จักพี่ๆเขาก็บอกเขาด้วยนะว่ามันเป็นมุกตลกนะครับ เอาดาบอยู่ว่าจะไปดักที่ไหนใช่หรอ ไม่หรอกมั้ง ผมเห็นน่ะใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย ดาบตัวอย่างนี้นึกว่าอยู่แรงโกเฮ้ยโทษโทษโทษ โอ้เล่นอย่างนี้ยังกล้าปากดีโอ้สภาพ มึงไปทะเลาะกับบอทก่อนไป รอราคา รอราคาอะไรครับใส่ไปแล้วไงครับผม ใส่ไปแล้วครับผมพี่ชาย ฮึบ ใส่ราคาไปแล้วนะครับพี่ชายนะ ผมใส่ไปแล้วไงตอนแรกอ่ะ ผมใส่ไปแล้วครับเห็นใช่ไหมครับผมใส่ไปแล้วนะครับตอนต้นนะฮะ พี่เขาบิด นะครับอันนี้เขาบิดนะ นี่เขาจะบิดเรานะเนี่ย และฉีโดนปิดช็อตนี้โอ้โหเป็นร้อยตัวและจังหวะนี้ ไอ้ตานั้นก็แบบนี้แหละ เราก็นำอยู่แล้วแล้วก็โยนแววดาร์กแววดาร์กครับผม พี่ชาย เฮ้ยโดนบิดเหรอวะ เฮ้ยโทษทีโทษทีโทษทีว่าอีฮยอนโอ้จังหวะนี้โอ้ย จังหวะนี้เอ้ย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 สวยแล้วเราไม่ได้ไปตรงนั้นเลย เฮ้ยแล้วผมเก็บบัฟฟ้ามาแล้วผมไม่ได้ไปช่วยเพื่อนแล้วผมตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่โอ้ยเพิ่งโหลดเกมได้ไงครับเนี่ย โอ้ย ยังไงดีครับยังไงดีครับทุกคน ยังไงดีครับเละเป็นขี้เลยครับพี่ โอ้โห อ้าวแล้วพี่ก็จะบิดเราปะเนี่ย เรียบร้อยนะครับผม ไม่สนิทอย่าปากดีครับน้อง <laughs> ไปถือว่าใจเขาได้นะปกตินี่เจอคนปากดีไม่ค่อยเจอแบบมาเปิด55นะถือว่าใจพี่เขาได้ พี่เขาไม่น่าจะคนโอ้ย ตรงช่างวะเนี่ย <laughs> ไม่เอาก็ได้พี่ไม่เอาดีกว่าให้มันจบในเกมดีกว่าผมว่าถ้าผมไปเอาราคาเมื่อกี้ผมว่าเดี๋ยวไม่จบเพราะว่าเดี๋ยวไม่จบเดี๋ยวพี่มาเอาคืนอีกนะให้มันจบงี้ดีกว่าผมว่า เขาไม่ได้บิดน้องๆทุกคนเขาไม่ได้บิดครับอย่าไปว่าพี่พวกพี่เขาบิดเขาไม่ได้บิดเขาเล่นเอาสนุกสนุกครับใครว่าพี่เขาบิดเดี๋ยวกูทุบเลยนะจะไปว่าพี่เขาบิดได้ไงพวกพี่เขาไม่เคยบิดครับเขาเรียกว่าเล่นเอาสนุกสนุกครับผมมึงดูแต่ละคนนี่มึงจะไปยุ่งกับพี่เขาทำไม ขอบคุณมากนะครับพี่ที่มาเล่นด้วยกันนะครับสรุปว่าจบไปนะครับเราชนะไปที่2-1 เกมนะครับผมก็ขอบคุณพี่ทุกคนด้วยนะครับตะกี้ที่ปากดีไปคือ donate จากลูกเพจทั้งนั้นเลยนะครับลูกเพจขอมาให้พิมพ์อย่างนั้นพิมพ์อย่างนี้คือชอบพิมพ์มาแบบ toxic toxic ซึ่งผมไม่ใช่คนแบบนั้นเลยนะครับก็ถ้าพี่ดูอยู่ก็ขอโทษด้วยครับผมนะถือว่าเล่นเกมสนุกๆนะครับพี่นะขอโทษนะ มัฟฟินเองครับมัฟฟินเองขอโทษครับพี่โทษที่ลูกเพจครับลูกเพจครับผม